สองพันี2 0ครับยามาห่งการครับพี่โยงครับครับตอนนี้ฮะถึงช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญครับนะฮะสำหรับงานนี้ละครับและในตวนนี้ครับต้องขอกราบเรียนเชิญครับคุณกำพลตันสัจจาครับทาส่งรุ่นรุทธยากรเบองไยเป็นทางการครับ ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมกิจกรรมไอดีมิซูสวนุนุษพัทยาฮอนด้าเฟสติวัล2020มาเลนโซและสื่อมวลชนทุกท่านกระผมนายกำพลตันจัจาประธานตวนยุนุษพัทยาขอขอบคุณทางกลุ่มผู้ชื่นชอบและใช้รถยนต์ฮอนด้าและมาใช้สถานที่ตวนยุนุษพัทยาในการจัดงานครั้งนี้ เองนะครับครับแล้วก็เป็นทีมงานของพวกเราครับสระบุรีเฟสไทยแลนด์2020ครับพี่โบ๊ทนะครับอ่ายังขาดพี่โบ๊ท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 ที่ไหนครับพี่โบ๊ทฮะพี่โบ๊ทพี่โบ๊ทครับพี่โบ๊ทอยู่ไหมฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับตาต้องนะครับตาตาต้องเก็บภาพกันไปก่อนนะครับพี่โบ๊ทอยู่ไหมฮะโอเคไม่เป็นไรครับเอาทั้ง เสียหรอกก็เดี๋ยวถ่ายนี่ก่อนของรถแต่ขีบรถไม่ับ ถ้าอยากได้รถคันนี้ภาคุณจะต้องอยู่ในงานใช่หยอกเล่นหยอกเล่นนะไม่ไน้ยังไงใครที่สนใจคร่นแ่เนใครครับ ไปที่บูเลอโซและในขณะเดินทานงเราเจอสิ่งต่างๆตาตาม,มากมายมันมันเท่ากันนะครับทุกคน